เฮ็ดแต่เฮือซ้อมซะก่อนเนาะทรงเนี้ย
ก่อนที่ว่า
เฮือแต่ทางใดครับรอบนี้
กุมภาวะ
กาบก็มี ลวดลายครับ ลวดลายหรือว่าลักษณะใหม่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคมครับ2564ครับ เอามาเบิ่งอู่ต่อเรือช่างอินทรีครับตอนนี้เวลาประมาณสัก เวลาประมาณสัก17เท่าใดแล้วนี่17 10 นาทีครับ ก็หลังจากเมื่อวานครับที่เรามาเบิ่งเรือลำนี้เนาะที่อยู่ใน ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับเมื่อวานเราเฮ็ด ส่วนท้องมื้อนี้เพิ่นกำลังเก็บแพทางใน หูกระต่าย หูกระต่าย บ่เห็น เฮ็ดแต่เฮือซ้อมซะก่อนเนาะทรงเนี้ย
ก่อนที่ว่า
เฮือแต่ทางใดครับรอบนี้
กุมภาวะ
บ่โอ้ กุมภวาปี แล้วไปส่งมือใดครับบัดนี้
แล้วก็สองสามมือครับแล้วก็ไปส่งเลย
โอ้แล้วเราส่งเลย
เรียกมาประมาณ
<laughs> นี่ครับก็ เก็บแพครับ มีแต่เก็บแผลครับ เบิ่งรูปแบบครับ รูปแบบของเรือลำนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปิงครับ ปิง แต่ยังบ่รู้ว่าเป็นทรงของเรือ ทางใดครับ กาบก็มี ลวดลายครับ ลวดลายหรือว่าลักษณะใหม่ <laughs> น่าสิเป็นลักษณะใหม่มันโค้งมันเว้า <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็จุกปิด น้ำนะครับ ต้องเป็นหัวท้ายครับ หัวท้าย มีความหนาด้วยครับหนาแห้งนะครับ ก็ อัน เป็นเรือทั้งอู่ใดครับนี่พอรู้จักอยู่บ่นี่
ผมยังบ่จักเลย <laughs> อูได้
<laughs> คือเป็นบ่คุ้นซะดอก <laughs>
เขาเจ้ามาส่งเองเขาเจ้าลากมาเองนะ
โอ้เพิ่นลากมามื้อใดครับ
เฮิงแล้วแต่ก่อนนะก่อนบุญวัด
โอ้
เขาเจ้ามาซื้อที่สตอก่อนมาลากเขาเจ้าลากมาเอง
อา ว้าย
ก็ทำสร้างอยู่แล้ว
อืม นี่ครับ
ยังบ่จักว่า
มาเบิ่งครับ ของอู่ใดนะครับ แต่ว่าโซนนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดลำอื่นแหล้วเนาะยังเฮ็ด
ครับ
แต่เรือซ้อมเนาะ
เนี่ยซ่อมหน่อย
เสียงเลย
แล้วมันช่วงงานเบียกเนี่ยเราได้ไปเบียก
อืม
คนยังบ่
อยู่
งานยังบ่
ทางนอกน่ะก็เรือซ้อมเหรอ <laughs>
เนี่ยซ่อมยาวเขานะ
เรือซ้อมผู้เจ้า
เนี่ยซ่อมอู
โอ้นี่เขาเห็นเนื้อซ้อมหมอลำนี้
อ๋อ
ละครเทวีอันนี้และอันนี้
แม่
เมียซ้อนละตาเขียว
แม่นเนาะ
<laughs> นี่ครับหนาใหญ่ขนาดนะครับ
มันรวย มันมัดบวยมันละตาเขียว
นะครับ ก็พูดแล้วครับต้องถามผู้รู้ครับว่า หูกระต่ายแบบนี้นะครับ
ผ้าแล้วมันเอา
บ่เคยเห็น <laughs> หูกระต่าย <laughs> ลำอื่นก็ยังคือเก่าครับ
เห็นการนั่นไปทางใด ไป ยุทธไปทางใด
อยู่คือกันบ่ได้ตาย
พอเห็นรอบสุดท้ายเห็นอยู่ปั๊มน้ำมันตอนเติมน้ำมันไปทางนั้นไปว่าหัน
อ๋อ อันนี้คือมื้อนี้เนาะนะครับ สั่งกับเก็บแผลครับลำงานซ้อมลำนี้นะครับ พอสั่งว่า ทีมงานเพิ่น ลากมาเองนะครับ เนี่ยเก็บแผลอุดรอยหัวครับ น่าจะเหลือเก็บสีแล้วก็ส่งกลับให้เร็วที่สุดนะครับ <laughs> นี่ก็แตกออกมานะครับ เอา นี่คือความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะวันที่ 4 พฤษภาคม 64นะครับ
ก็ต้องคือมันทัน
เอาเดี๋ยวเรา เจอกันคลิปต่อไปครับ ต้องเดี๋ยวมาเบิ่งมือใหม่ครับว่าสั่งนาเฮ็ดดำเนินการอะไรต่อนะครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกัน คลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ